ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ลุงคมคนอุบลนะครับก็มีโอกาสได้มาทำบุญนะครับที่วัดฐานบุรี บรรยากาศการ นะครับที่หลายหลายอย่างครับที่ลุงคมที่พาเบิง แต่การ จัดอาหารการฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ ครับวันนี้ก็มีลูกสาวครับลูกสาว สองคนนะครับ มาทำบุญนะครับ มาทำบุญที่วัดฐานบุรี
สวัสดีค่ะ
คนแรกค่ะหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
อันนี้เหรอลูก
ชื่อปลายฝนค่ะ
หนูมาทำบุญบ่อยไหมลูก
มาทุกเสาร์อาทิตย์จ้ะ
โอ้มาทุกเสาร์อาทิตย์เนาะมาตั้งแต่น้อย
จ้ะ ได้เรียนจ้ะ มา มาแต่น้อยๆเลยจ้ะสองคน
นี่มาตั้งแต่อยู่ป
มากับยาย
มากับยายเนาะลูกเนาะ
จ้ะแล้วก็ เริ่มมาได้ขึ้นขับรถเป็นกัน
มาเองเลย
จ้ะ
ครับพี่น้องครับเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ เล็กน้อยๆนะครับ มาตั้งแต่อยู่ป.1ป.2นะครับ มาบัดจนอยู่ม.3ม.4นะครับเป็นสิ่งที่ศรัทธานะครับเพราะฉะนั้นพวกพี่น้องเขาต้องปลูกฝังไว้แต่น้อยครับ นะครับขอให้บุญกุศลที่ลูกหลานได้ทำจง สมผลสำเร็จลูกเด้อมีความสุขความเจริญ สวัสดีครับ บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศของ นะครับ ไม่ออก นะครับเพิ่นมาทำบุญ อยู่วัดฐานบุรีนะครับพี่น้องครับบรรยากาศกำลังแต่งแนวอยู่แนวกินอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับแต่งแนวอยู่แนวกิน ไม่ออกหลายคนอยู่ครับ มา คุณครูเพิ่นก็มาแม่บ้านเพิ่นก็มา ลูกหลานก็มาครับวันนี้ โดยเฉพาะพิเศษนะครับ แม่บุ๋มชาแนล ช่องแม่บุ๋มชาแนลเพิ่นก็ว่า นะครับก็มาเรื่อยอยู่ นะครับโดยเฉพาะวันนี้เพิ่นว่าไปทำบุญวันเกิดเพิ่น วันเกิดช่องแม่บุ๋มชาแนล มาทำบุญอยู่วัดฐานบุรีนะครับเด้อ กำลังเตรียมอาหารให้ครูบาให้พระอาจารย์นะครับ นี่ก็ลูกหลาน ไม่ออกนะครับ มีจิตศรัทธานะครับ มาทำบุญ นะครับอยู่วัด ฐานบุรีของเรา บรรยากาศความรักความสามัคคีความศรัทธา นะครับ ของพระอาจารย์ ในวัดป่าฐานบุรีนะครับนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมเฮานะครับ
เดี๋ยวเราใกล้สิจบจังหยอดแล้วสิ
อายุนั่น
นี่
ท่านผู้บริจาค
เออแล้วก็เริ่ม
โอ้
ใจรับพรนะโยม
คันละห้องสิจบให้หยอดต่อแล้วสิมีความรู้ว่า
ปาริปุเรนติสาครัง
มีลุงคมกับมาวัดครับ
เอวะเมวะ
หยอดให้นิดหน่อยให้ศีลให้พรเด้อครับพี่น้อง
นังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส
โจบอกมาไปอันไม่
ระโส
ต้นนะ
ยะถา
โค้งหัวเน้น
สาธุ
วิวัชชันตุสัพพะ
อันนี้ได้คลิปนี้เลย
วินัส
นั่นแหละได้พรค่ะ
เต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆา
แล้วก็จบหยอดอีกสิ
ภวะ
กันหยอดอีกก็ต่ออีกเด้
สานิ
ที่แรกเอาไปญี่ปุ่นละไป
วุ ธาปจายโนจัตตา